เป็นภาพที่สวยงามนะคะสำหรับพิธีเปิด งานฤดูหนาวลพบุรีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
นะครับเป็นการจุดไฟเปิดพิธีนะครับพิธีเปิดงานฤดูหนาวปี ลพบุรีปี หกหก นะครับโดยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับ
อีกสักครู่นะคะ เราได้ชมพลุสวยงามพร้อมๆกันนะคะ ในท้องฟ้าของจังหวัดลพบุรีนะคะ จัดโดยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะครับต้องจัดชุดใหญ่จัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับงานประจำปีของจังหวัดลพบุรีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับงานฤดูหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนการเปิดงานในวันแรกวันนี้นะครับ
ค่ะสำหรับงานฤดูหนาวนะคะลพบุรีเราจะจัดทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะคะ สิบ วัน สิบ คืนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชุดแรกนี่เป็นชุดปฐมฤกษ์เบิกฟ้ามหาราชาในดวงใจนะคะ
แล้วนะครับ
ต่อด้วยดาวประดับฟ้านะคะ และก็ พราวฟ้าละอองดาวค่ะ
ชุดที่สี่ครับสมานฉันท์สามัคคีชุดที่ห้านะครับพฤกษายามราตรีจะมีสีสดสวยแค่ไหนนั้นเตรียมกล้องของท่านไว้เลยนะครับชุดถัดไปนะครับร่มเย็นแผ่ไพศาลและบารมีเบิกฟ้าอาทิตย์สองนะครับ
ค่ะ ชุดต่อไปนะคะ เป็นชุดดังสายน้ำหล่อเลี้ยงปวงประชานะคะ เขียวขจีป่านี้เพื่อพ่อหลวงนะคะ
ดินแดนแห่งรอยยิ้มอันอบอุ่นนะครับสดุดีมหาราช แปดสิบเจ็ดพรรษานะครับชาวประชาขอสดุดีนะครับ
ค่ะสำหรับ งานฤดูหนาวนะคะลพบุรีนะคะ ปีนี้จัดเป็นปีที่ ห้าสิบ กว่าแล้วนะคะ ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะก็ถือว่าอยู่คู่กับชาวจังหวัดลพบุรีนะคะ และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ มีพี่น้องประชาชน มาร่วมนะคะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาเที่ยวงานฤดูหนาวเป็นประจำทุกๆปีค่ะ
จัดมาต่อเนื่องยาวนานเป็นที่รู้จักในเรียกว่าภาคกลางนี่แน่นอนงานฤดูหนาวทุกท่านรู้จักนะครับถือว่าเป็นงานประจำจังหวัดลพบุรีอีกงานหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้พลุสวยงามนะครับทุกท่านก็เก็บภาพนะครับเป็นภาพถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งให้ญาติพี่น้องที่อาจจะไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ได้ชมความสวยงามด้วยนะครับ
อันนี้คือชุดใหญ่เลยนะคะที่เราจัดให้นะคะ